ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ ผมต้อนรับเข้าสู่ Channel Sam Gaming นะครับ และในคลิปวันนี้นะครับ ผมก็จะมาทำตะอ่ามาทำงานตามชื่อและปกคลิปที่ผมอ่าลงไว้นะครับ ก็คือเป็นงานปลูกต้นกาแฟนั่นเองนะครับสำหรับงานนี้ก็คือเป็นงานใหม่ภายในเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับผมถ้าใครที่ทำไม่เป็นก็สามารถที่จะมาดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ บอกเลยว่าเงินโคตรดีนะครับทำงานนี้เนาะเออผมเห็นแบบโพสต์ขายอะไรเงี้ยก็อยู่ที่
Okay.
เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่น เลยนะคุณผู้ชมสำหรับงานนี้เนาะทำง่ายๆนั่นเองนะครับผมก็สำหรับใครนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันสำหรับ Channel Sam Gaming นะครับก็คลิปนี้เป็น อี พี ที่สองนั่นเองนะครับผมที่จะมาทำกันในอ่าเซิร์ฟเวอร์ Redicon City นั่นเองนะครับผมโอเคเราไปดูอ่าอุปกรณ์ที่เราต้องใช้กันเลยดีกว่าเนาะอย่างแรกเลยนะครับคุณผู้ชมก่อนที่เราจะไปทำงานอะไรเงี้ยเนาะอ่าเราควรจะมีทุนไว้สักประมาณ สองถึงสามหมื่นนะในการทำเนาะคุณผู้ชมแต่บอกเลยกำไรโคตรเยอะนะคุณผู้ชมอ่ะแล้วก็มาเปิดที่ร้านค้าก่อนเลยนะครับกด N เพื่อไปตรงนี้น่าจะใช้ไม่ได้นะคุณผู้ชมอ่าเข้ามาตรงนี้แล้วกันเนาะมาตรงนี้เลยกด N เพื่อเข้ามานะครับอย่างแรกที่เราควรมีเลยนะครับผมจะขึ้นชื่อไว้นะว่าเราต้องซื้ออะไรบ้างนะอ่าถ้าดูจากร้านค้าแล้วมีอ่าพวกขุดดินนะครับปุ๋ยเร่งโตเมล็ดกาแฟนะครับสำคัญนะผมจะซื้อไปสักห้าสิบอันนะครับคุณผู้ชมเพื่อเป็นการแบบรีวิวนะคุณผู้ชมที่เหลือของมีหมดแล้วนะคุณผู้ชมครับโอเคหลังจากนี้แล้วก็ซื้ออุปกรณ์อะไรเสร็จแล้วตามที่ผมขึ้นไว้ให้ดูก็สามารถที่จะไปทำได้เลยนะเดี๋ยวเราไปเจอกันได้ถึงอ่าสถานที่ปลูกกาแฟกันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมส่วนใครที่ไม่รู้นะครับอ่าให้ทับ จี พี เอส ไปนะครับเลือกว่าอ่างานถูกกฎหมายนะครับแล้วเลื่อนลงมาอันล่างสุดนะเลือกไปที่งานปลูกกาแฟกดทับ จี พี เอส ไปมันจะขึ้นอ่าลูกศรอย่างนี้นะคุณผู้ชมหาเลยนะโอเคไปเจอกันถึงกันเลยครับ
A few moments later.
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ได้มาถึงอ่าจุดอ่าทำงานปลูกกาแฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะอยู่จุดนี้นั่นเองนะโอเคอย่างแรกเลยเดี๋ยวผมขอเรียกรถกิโลผมมาอ่ามาหยิบของที่ผมต้องใช้ก่อนนะของจะเป็นตามที่ผมบอกเลยนะที่ต้องซื้อก่อนมาทำงานนะคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวผมขอเรียกรถกิโลผมก่อนนะประมาณนี้เนาะจากนั้นให้นะครับให้ทุกคนนะครับเดินเข้ามาตรงนี้เลยเนาะอ่าเดินมาเข้ามาเลยตรงนี้นะครับก็จะมีอ่าเป็นจุดทำงานนะคุณผู้ชมแล้วก็เดินมาตรงนี้กด N นะครับเพื่อการปลูกอ่าประมาณนี้แล้วก็กดไปนะคุณผู้ชมอ่าสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้แจก coin สาม coin ทุกชั่วโมงนะอย่างที่ผมบอกนะมันจะเป็นประมาณนี้เนาะโอเคก็รอแบบหลอดมันเต็มนะก็จะใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปตัดไปตอนที่ถึงแบบมันเสร็จเลยแล้วกันเนาะโอเคนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ต้องไปหยิบน้ำอ่าตอนนี้ผมคือผมปลูกเสร็จแล้วนะแล้วคือเราต้องไปไปหยิบบัวรดน้ำนะคุณผู้ชมอ่าจุดรับบัวรดน้ำต้องอยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชมอ่าอาจจะมีเสียงรถก็ขออภัยด้วยกันนะบ้านติดถนนเนาะโอเคแล้วหยิบมาประมาณนี้เนาะแล้วก็เดินเข้ามาตรงนี้นะคุณผู้ชมครับอ่าเดินมาที่อ่าเป็นที่เราเป็นเจ้าของนะแล้วก็กด N เข้าไป อ่า มันจะขึ้นมาบอกเราว่าถ้าคุณต้องการใช้ปุ๋ยเร่งโต มันจะประหยัดเวลาได้ ห้า นาทีนะ ก็จะเหลือ ห้า นาทีน่าจะ สิบ นาทีนะคุณผู้ชม ถ้าเราไม่ใช้ก็จะเป็น สิบ นาทีนะ แล้วมันก็จะทำการรดน้ำนะ ตัวเกมนี้คือสามารถที่จะขอผมได้นะคุณผู้ชม อ่ะ แบบมันคอมเป๊ะเลยนะครับคุณผู้ชม โอเค ก็รอมันรดน้ำจนมันเสร็จนะ รอสักครู่นะคุณผู้ชม โอเค อ่ะ พอเราเสร็จแล้วนะครับ มันต้องรอประมาณ อ่า ห้า นาทีนะคุณผู้ชม เพื่อมาเก็บอีกทีนะ เดี๋ยวเราแบบ อ่า ไปเดินชมบริเวณรอบต่างๆของงานปลูกกาแฟกันเลยดีกว่าเนาะ อ่า สำหรับตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น อ่า จุด process กาแฟนะ การ process นะครับ คือเราปลูกได้มาสิบ อ่า สิบ เม็ดใช่ไหม อ่า ได้เม็ดกาแฟที่แบบสำเร็จรูปแล้วมา สิบ เม็ดนะ เราสามารถนำมา process ตรงนี้ได้ ก็จะเหลือ ห้า เม็ดนะ พอเราแบบ process เสร็จแล้ว ถ้าแบบมีใครมีบัตรคูณอะไรเงี้ย สามารถที่มาขายตรงนี้ได้นะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ อ่า เจ็ดร้อย นะ แต่ถ้าขายกับคนที่มีแบบบัตรคูณเนี่ย เราสามารถที่จะแบบเพิ่มมูลค่าให้มันกับมันได้เป็นหมื่นเป็นพันเลยนะคุณผู้ชม เออ ไม่ใช่แค่เจ็ดร้อยนะ ส่วนมากแนะนำเลยนะครับ สำหรับ อ่า ขายกับผู้รับซื้อดีกว่าเนาะ จะได้ราคาดีกว่าในการแบบไปขายในร้านค้านะครับคุณผู้ชมก็นั่นแหละเนาะ นี่มันเริ่มโตแล้วคุณผู้ชม อ่า เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่มันแบบปลูกกันเสร็จเลยดีกว่าเนาะ ไปกันเลยครับ
A few moments later.
โอเคนะครับคุณผู้ชม แล้วก็เดินมาตรงนี้เลยนะ แล้วก็กด N เพื่อแพ็คนะ อ่า แล้วก็กดตกลงไป มันก็เริ่มทำการ อ่า แพ็คเมล็ดกาแฟนั่นเองนะครับ ก็จะได้จาก สิบ ก็ อ่า ง่ายเอา ห้า ตอน ห้าต่อห้า นะคุณผู้ชม เออ เออ หนึ่งต่อหนึ่ง ไม่ใช่ ห้าต่อห้า หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ คือ หนึ่ง ชิ้นจะ อ่า แพ็คได้ที่ หนึ่ง ชิ้นก็ถ้า สิบ ชิ้นก็เหลือ ห้า ชิ้นก็นั่นแหละนะครับคุณผู้ชม หลังจากนั้นเราก็นำไปขายกับพี่คนนั้นเลยนะ เราก็จะได้เงินแบบบอกเลยว่าเงินดีมากนะครับ ก็ถามคนเลย รับ อ่า รับกาแฟ แฟไหม ขายครับ นะ อ่า โอเค แล้วก็รอเขาตอบ อ่า เห็นไหม เขารับนะ แล้วก็ให้ อ่า เมล็ดกาแฟที่เราได้มาเลยนะครับคุณผู้ชม อ่า นี่ ห้ารูปนะ แล้วก็ส่งให้ ไอ ดี สามสิบสี่ ไป ทีม ไอ ดี แล้วก็ให้ อ่า ของไปนะครับ โอเค พอเรา เรา เราให้เขาไปแล้วนะ เขาก็จะให้เงินเรามานะครับคุณผู้ชม นี่ เก้าพัน บาทเลยนะคุณผู้ชม เออ แบบเป็นงานที่แบบคือเงินดีมากๆนะครับผม ก็สำหรับใครนะครับ แบบที่อยากจะมาทำงานปลูกกาแฟหรือ coffee ก็สามารถที่จะ อ่า มาลองเล่น อ่า แล้วก็ลองมาทำได้นะ บอกเลยว่าเงินดีมากๆสำหรับงานปลูกกาแฟนั่นเองนะครับ และสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็นะครับคุณผู้ชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยละกันนะครับ อันนี้เป็นคลิป อี พี ที่สองนะครับคุณผู้ชมก็ฝากด้วยเลยกันนะครับสำหรับงานปลูกกาแฟเนาะ แล้วก็ฝากเซิร์ฟ Redicon เข้ามาเล่นกันเยอะๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ผมก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนเลยนะครับ สวัสดีครับ